อันนี้นะพอหลังจากที่เราทำการ Copy นะคะ ชิ้น ฝั่งขวาให้มาทางฝั่งซ้ายแบบนี้แล้วเราก็จะได้มาเป็นชิ้นที่เต็มชิ้นแบบนี้นะครูจะมี mark ตรงส่วนที่ครูตัดแยกแทรกกระดาษตรงนี้เอาไว้ดูนิดหนึ่งนะคะเพื่อระบุเอาไว้ว่าตำแหน่งเดิมของมันเนี่ยคือตั้งแต่ตรงช่วงที่เป็น พื้นที่ด้านข้างของสองฝั่งเนี้ย อันนี้ก็เอาไว้ดูนะเราก็จะมาแต่งชิ้นป้ายนะคะของทั้งสองฝั่งชิ้นฝั่งขวากับชิ้นฝั่งซ้ายนะดังนั้นเนี่ยเราก็จะตั้งชื่อไว้ตรงนี้ก่อนเส้นแรกของเรานะคะจะเป็นเส้นที่เป็นเรียกว่าชายเสื้อเนาะ เส้นชายเสื้อนะคะ เราก็จะเริ่มจากการแต่งชิ้นที่เป็นชิ้นป้ายของทางขวาที่จะยื่นมาฝั่งซ้ายก่อนอันนี้คือ ซีกขวาของตัวเสื้อเรานะคือขวามือเรานะคะดังนั้นเนี่ยครูก็จะเรียกตรงนี้เป็นขวานี่เป็นซ้ายนะ ขวากับซ้ายของผู้สวมใส่นะคะกรณีนี้นะเวลาเราดูเนี่ยเวลาเราคุยกับศัพท์ทางช่างนะคะนะเราจะไม่เรียกตรงนี้ว่าชิ้นฝั่งซ้ายเพราะมันอยู่ซ้ายมือเรามันไม่ใช่แต่ว่ามันเป็นชิ้นขวาเพราะว่าพอถึงเวลาเราเย็บขึ้นมาเนี่ยมันจะไปอยู่ทางด้านขวามือของคนใส่ดังนั้นเราก็เรียกขวาเรียกซ้ายอย่างนี้นะคะอ่ะ อันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะ ขั้นแรกเลยค่ะเราก็จะมาแต่งชิ้นขวาก่อนนะคะโดยเริ่มจากวัดจากเส้นกลางหน้านะคะที่เป็นเส้นที่เราพับทบอันนี้นะยื่นออกมาตามเส้นที่เป็นชายเสื้อนะคะ 11.5 อ่ะเอาสัก18เซนเลยดีกว่า นะ18เซน เอาป้ายเยอะหน่อยถ้าดูในแบบมันจะป้ายเยอะเนาะอันนี้8เซน18เซนนะกรณี18 สมอนี้เลยจากนั้นเราก็ตีเส้นชนค่ะ ให้เนี่ยชนกับเส้นที่เราแต่งช่วง คอเสื้อที่เรามาร์กเอาไว้เดิมวันนี้นะคะแต่งเชื่อมกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะเราก็มาดูนิดนึงว่าตรงนี้ช่วงคอมันดูหักมุมไม่สวยเห็นไหมคะถึงแม้ว่าเราจะมีการทดลองแต่งเส้นไปแล้วครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้นะคะนั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นที่สุดนะเหมือนกับที่เราเรียนทำพวกคออกอะค่ะก็ต้องมีการแต่งซ้ำไปซ้ำมาอยู่นะคะหลายครั้งดังนั้นเนี่ยพอเราแต่งเสร็จปั๊บเราก็เอาไม้โค้งหรือไม้โค้งกางเกงก็ได้ค่ะแต่งเส้นอีกทีหนึ่งเพื่อเชื่อมเส้นให้สวยนะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้เส้น คอเสื้อของเสื้อชิ้นขวามา คือเส้นสีน้ำเงินที่ครูกำลังวงไว้อยู่นี้นะคะ อันนี้ก็จะเรียกว่าขวาเนาะ ขวา เราก็จะจากเส้นนี้มาแล้ววิ่งตรงกลับมาที่ตามตำแหน่งชายเสื้อของตัวเสื้อแบบนี้ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนชิ้นขวาทั้งหมดเลยนะ ต่อมาค่ะ เราจะไปสู่ขั้นตอนของการแต่งชิ้นซ้ายกันต่อนะคะ เราจะสังเกตว่าชิ้นซ้ายเนี่ยจะเป็นเหมือนกับการเอาผ้าเนี่ยมาพับทบไปทบมานะคะ ซึ่งในขั้นตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วถามว่ามีวิธีตายตัวไหมเนี่ยเอาจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีหลักการตายตัวนะคะ มันจะเหมือนกับว่าเหมือนกับการพับกระดาษแบบสุ่มเข้ามา แต่ว่าก็มีวิธีการคิดคร่าวๆอยู่พอเป็นทฤษฎีได้บ้างนะคะ กรณีนี้ซึ่งผู้เรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ ขั้นแรกเลยนะคะ เราก็จะ กำหนดจุดของเราก่อนค่ะ โดยที่เราจะเริ่มจากเส้น ข้างคอเป็นหลักนะคะ เส้นข้างคอของเราคือจุดนี้ เราจะเรียกตรงนี้ว่าจุดกอ ต่อไปนี้เราจะเรียกตรงนี้นะคะ จุดข้างคอเนี่ยว่าจุดกอ เพื่อให้ฟังแล้วง่ายขึ้นนะ วัดจากตำแหน่งที่เป็นชายเสื้อนี้ค่ะ ยื่นออกมานะคะ 11.5 เซน จากนั้น ก็ให้ใช้ไม้บรรทัดค่ะ ตีเส้นจากจุดกอค่ะ ผ่านจุดที่เป็น 11.5 เซนที่เรามาร์กเอาไว้นี้นะคะ ตียาวเลยลงมาแบบนี้นะ ยาวเลยลงมาประมาณ1นิ้วครึ่ง นะคะ1นิ้วครึ่ง จริงๆแล้วถามว่าเอามากกว่านี้ได้ไหมได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับแบบนะ แต่อันนี้เนี่ยเพราะว่าครูกำลังสอนคลิปที่เป็นของที่มันพับๆหน้าตาแบบของครูอยู่นะคะ ถ้าคนไหนอยากได้แบบของครูก็ทำตามคลิปของครูเลย แต่ถ้าเกิดคนไหนอยากได้ยาวได้สั้นเนี่ย ค่อยไปปรับใช้เอาหลังจากที่จบคลิปนี้ไปแล้วนะ คุณจะได้ไม่งงนะคะดังนั้นเราก็วัดเลยค่ะ จากตรงส่วนที่เป็นเส้นชายเสื้อนี้นะ ลงมานิ้วครึ่งค่ะ มาร์กเอาไว้ จุดนี้นะคะครูจะตั้งชื่อว่าจุดขอ ต่อไปเนี่ยเส้นนะคะที่เรากำลังคุยอยู่ตอนนี้เราจะตั้งชื่อไว้ว่าเส้นกอขอ เพราะว่าครูไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรดีนะ มันจะเหมือนเป็นตำแหน่งที่เราจะต้องมีการ Copy ซ้ำไปซ้ำมาอยู่แบบนั้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีการเอาชิ้นส่วนมา ติดตั้งด้วยอะไรอย่างนี้ดังนั้นครูก็เลยเรียกว่าเส้นกอขอไปก่อนนะคะ จากตำแหน่งจุดตัดตรงนี้ค่ะ ที่เป็นเส้นอกเดิมเนาะเส้นอกเดิมจำได้นี้นะคะ เส้นอกนี้นะ จุดตัดของตำแหน่งนี้นะ วัดยาวลงมาตามเส้นกอขออันนี้นะคะ 7.5 เซน มาร์กเอาไว้แบบนี้ ตรงส่วนนี้นะคะ เราสามารถใช้ไม้บรรทัดวางตั้งฉากได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดของคนไหนไม่แน่ใจนะคะครูแนะนำว่าให้วัดจากเส้นกลางหน้าเนี่ยค่ะนะ ที่เป็นเส้นอกเนี่ยยาวลงมา 8.5 เซน อันนี้ 7.5 อันนี้ 8.5 นะ จากนั้นก็ตีเส้นยาวออกมาค่ะ ผ่านตำแหน่งที่เป็นเส้น 8.5 เซนเนี้ยมา แบบนี้เลยนะ เส้นตรงนี้นะคะเราจะเรียกว่าเส้นพับ เส้นสำหรับพับเพราะเดี๋ยวเราจะมีการพับไปพับมานะคะกรณีนี้ครูก็จะเรียกตรงนี้ว่าเส้นพับ ตรงส่วนปลายของเส้นพับอันนี้นะ วัดจากตำแหน่งที่เป็นจุดตัด 7.5 นี้นะคะตามเส้นพับนี่ยื่นออกมานะ ทั้งหมด 16.5 เซน ครูเรียกตรงนี้ว่าจุดคอ จุดคออันนี้ก็ได้ใช้บ่อยนะคะได้ใช้บ่อยเลยนะกรณีนี้ ตีเส้นเชื่อมจากจุดกอไปที่จุดคอค่ะ แบบนี้ จะเห็นว่าตำแหน่งของ ช่วงเกยเนี่ยเส้นกลางหน้าเนี่ยมันจะเพี้ยนนิดหนึ่งเห็นไหมคะเพี้ยนมาข้างหนึ่งซึ่งอันนี้ไม่มีปัญหานะเพราะว่ามันเป็นงานแบบกลุ่มโอริงามิดังนั้นเสื้อประเภทนี้มันจะแบบ แอบเบี่ยงไปข้างหนึ่งหรืออะไรแบบนี้เล็กน้อยอยู่แล้วนะคะเป็นเรื่องปกตินะ จากนั้นเราก็จะมาแต่งอีกชิ้นหนึ่งเพื่อเชื่อมกับจุดขอนะคะ ทีนี้เราจะมาสร้าง ชิ้นพับสามเหลี่ยมนะคะกูจะมีทั้งหมดสามเหลี่ยมทั้งหมด3ชิ้นด้วยกันนะเราจะมาทำชิ้นที่1กันก่อนนะคะชิ้นที่1นะ ชิ้นที่1นะคะวัดจากเส้นกลางหน้าเดิมนะคะที่เป็นเส้นชายเสื้อนี้ยื่นออกมา6เซน6เซนนะ จากนั้น ก็ ตีเส้นจากจุดคอผ่านจุด6เซนอันนี้ นะคะลงมาเลยนะ เส้นที่ยื่นยาวลงมานี้ให้ยื่นลงมาประมาณ2นิ้วนะคะ2นิ้วแบบนี้นะ จากนั้นตีเส้นเชื่อมจุดขอ เส้นนี้นะคะเราจะเรียกว่าเป็นสำหรับสามเหลี่ยมที่1ครูจะเรียกสามเหลี่ยมที่1ก่อนก็จะตั้งชื่อ1คุมๆไว้อันนี้ สามเหลี่ยมที่1นะคะอันนี้ฉากนะตัวนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมที่1เส้นพับอันนี้ ก็เป็นสามเหลี่ยมที่1ครูจะขอมาร์กด้วยตัวหมึกสีแบบนี้นะคะก็จะเป็นสามเหลี่ยมหน้าตาเป็นสามเหลี่ยมแบบตัดแบบนี้อันนี้คืออันที่1ต่อมาค่ะ เราจะมาเริ่มอันที่เป็นสามเหลี่ยมที่2กันบ้าง สามเหลี่ยมที่2อันนี้ง่ายมากนะคะให้วัดจากจุดกอ นี้นะคะยาวลงมา หาจุดขอ ทั้งหมด เอาความยาวตามต้องการแต่ของครูเนี่ยจะอยู่ที่ 54 เซน หรือก็คือแถวๆช่วงที่เป็นชายเสื้อพอดีนี่ 54 เซนของครูชายเสื้อพอดีเลยนะถ้าครูดูในรูปประกอบเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าในรูปประกอบที่เราสเก็ตกันไว้เนี่ยมันจะแตะบริเวณช่วงแถวๆชายเสื้อพอดีแบบนี้นะคะแล้วก็ mark เอาไว้ จากนั้นก็ตีเส้นชน กับจุดคอ เส้นตำแหน่งนี้นะคะเราจะเรียกว่าเป็นชิ้นที่2ซึ่งชิ้นที่2อันนี้เราก็จะ วิ่งตามเส้นเดิมตัวนี้ด้วยนะคะเนี่ยตามเส้นกอขอเนี่ยนะกับตัวนี้ ด้วย นั้นอันนี้ก็จะมาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ นะคะแต่ว่าไม่ต้องกิ้งจุดพับนะอันที่2ไม่ต้องเอาจุดพับนะคะต่อมา เราก็มาดูชิ้นที่3กันต่อชิ้นที่3นะคะ เราจะวัดจาก จุดกอนี้ ลงมา 8.5 เซน นะอันนี้ 8.5 ตีชนจุดคอ อันนี้คือชิ้นที่3ชิ้นที่3อันนี้นะคะเราก็จะวิ่งมาตามเส้นที่1เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาบรรจบกันคือมาเชื่อมกัน กับเส้นที่1เราก็จะมานี้นะคะเส้นที่3อันนี้ก็เส้นที่3แล้วก็มีเส้นพับ สังเกตว่าชิ้นที่3เนี่ยจะเหมือนกับว่าจะใช้เส้นเดียวกับเส้นที่1เลยนะคะเพียงแต่ว่ามีความสั้นกว่าแค่นั้นเองนะพอเราได้ประมาณนี้แล้วนะคะเราก็ถือว่าเป็นอันเสร็จในระดับหนึ่งนะคะของการแต่ง ตัวชิ้นที่เป็นสามเหลี่ยมที่เราจะเอามาใช้แต่ว่าอันนี้ยังไม่ 100% นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นการแต่งเพื่อเอาไว้ใช้สำหรับ Copy ชิ้นที่เป็นสามเหลี่ยมอันนี้ออกมา จากในขั้นตอนนี้นะคะถ้าถามว่าไงเราจะเห็นเส้นเยอะมากเลยนะคะแล้วก็เราพบว่าชิ้นขวาของเราเนี่ยมันเสร็จบริบูรณ์แล้วดังนั้นเนี่ย จากกรณีนี้คุณแนะนำว่าให้ผู้เรียนนะคะทำการสำเนาตัวแพทเทิร์นของคุณเพื่อแยกชิ้นซ้ายขวาออกมาเลยนะ โดยที่เราจะสำเนาตัวที่เป็นชิ้นขวากับชิ้นซ้ายให้แยกออกจากกันนะคะชิ้นขวามันสมบูรณ์แล้วเนาะมันเหลือแต่แต่งสาบอย่างเดียวแต่ว่าอันเนี้ยคือถ้าเกิดเราขีดเส้นสาบไปเนี่ยคือมันจะงงมากเลยแล้วเราก็เอาไปวางผ้ายากด้วยดังนั้นครูก็จะแนะนำว่าให้แยกชิ้นไปนะก็ เริ่มจากการที่เราก๊อปตัวที่เป็นเส้น CA เส้นขาวตัวนี้นะคะที่เราวงเอาไว้นี้คอเสื้อตัวนี้นะยาวมาตามเส้นไหลตัวนี้นะคะที่ครูวงเอาไว้นี่นะ อย่าลืมเส้นเกล็ดนี้ด้วยนะคะ เส้นเกล็ดตัวนี้นะ คุณจะปิดเลย แล้วคุณก็ ก๊อปก็ได้ หรือว่าคุณจะแยกเอาไว้แล้วคุณไปกิ้งใส่ ตัวเสื้อก่อนแล้วคุณค่อยปิดจากตรงนั้นก็ได้นะคะ ก็ดีมันก็จะ ทำงานได้ง่ายขึ้นนะ กิ้งตามเส้นวงแขนเสื้อกับเส้นตะเข็บข้างนี้ เส้นชายเสื้อนี้นะคะ ยาวลงมา mark เส้นกลางหน้าไว้หน่อยนึงนะ จะได้รู้นะคะ เวลาแบบเราจะทำอะไรเกยๆกันเนี้ยมันจะรู้นะ จากนั้นก็ยาวเลยลงมา จนถึงไอ้เส้นที่เป็น 18 เซนนี้มา ชิ้นที่มันออกมานะคะ ก็จะมาหน้าตาเป็น หนึ่งเส้น ดังนั้นเมื่อเรารู้ว่ามีตรงนี้ครูบอกให้ mark เส้นกลางหน้าไว้ จุดตัดของตรงส่วนนี้ ก็ควรจะ mark เอาไว้นิดหนึ่งนะคะ เพื่อให้เรารู้ว่าโอเคเส้นกลางหน้าเนี่ยมันจะอยู่แถวๆนี้นะ มาเวลาเราแบบจะเอาพวกอีกชิ้นหนึ่งมาเกยทับหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ มันจะทำให้เรามองได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะ อันนี้ก็คือชิ้นขวาของคุณ ให้ก็เป็น pattern เชียวชิ้นหน้าตาอย่างนี้ออกมานะแล้วก็เก็บจะปิดหรือว่าจะยังไม่ปิดก็ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวสุดท้ายยังไงก็ต้องปิดอยู่ดีแหละ อันนี้คือชิ้นหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่งนะคะก็คือชิ้นที่เป็นของฝั่งซ้าย ซึ่งฝั่งซ้ายเนี่ย มันจะมีทุกเส้นเลยที่เรา mark ไว้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เรากิ้งทุกเส้นเลยที่เป็นของฝั่งซ้ายนะ ภาพรวมของมันก็คือ ตะเข็บข้าง วงแขน เกล็ด ไหล่ อย่างนี้นะ แล้วก็ เส้นคอนะคะ เส้นกอขอ เส้นที่2 เส้นที่3 เอาหมดเลยตรงนี้นะ ที่ครูวงน้ำเงินเอาไว้นี่นะ ยาวลงมา เอาเส้นพับด้วยนี่นะ เอาทุกเส้นเลยยกเว้นเส้นสีน้ำเงินของชิ้นที่เป็นฝั่งขวานะ อันนี้เราไม่ต้องกิ้งนะคะ อันนี้ไม่ต้องนะ เราเอาตัวเนี้ยที่เป็นชิ้นสามเหลี่ยมเนี้ย มานะเอาไปตัวชิ้นที่เป็น ไอติ่งเนี้ยที่มันยื่นออกมาเนี้ยด้วยนะคะ ชิ้นเบอร์2เนี้ยก็เอามาด้วยนะ เราก็จะก๊อปไอตัวเส้นนี้ออกมาก่อนเพื่อแยกกัน หรือว่าบางคนนะคะ บางคนเขาก็จะเลือกใช้วิธีกิ้งแค่เฉพาะเส้นนี้ ส่วนตัวเนี้ยไปก๊อปแยกออกมาต่างหากแล้วก็ค่อยมาประกอบก็ได้ แต่เดี๋ยวครูยังไงก็ต้องสอนวิธีนั้นอยู่แล้ว ดังนั้นครูแนะนำว่าคุณควรที่จะทำแยกชิ้นเอาไว้ตั้งแต่แรกก่อน คือก๊อปทุกเส้นในนี้ไปก่อนไปเลยจะดีกว่านั่นเองนะ ภาพรวมของไอ้ตัวเนี้ย เวลามันจะออกมา มันก็จะออกมาหน้าตาเป็น ออกมาก็จะมาเป็นแบบนี้ของชิ้นฝั่งซ้าย เมื่อเราได้แล้วแบบนี้แล้วเราก็จะมาเริ่มในขั้นตอนถัดไปกันต่อนะคะ